เดี๋ยวพอถ่ายนี้พอกลับไปตัดนะกูจะแบบเซ็ง
นี่ผมดูรายการอะไรครับเนี่ย คิดซะว่าไม่เห็นแล้วกัน
เอาของอะไร อ่ะ
ได้หมดอะพี่
ถ้าใครที่จะซื้อกระเป๋านะผมว่าอันนี้แม่งคุ้มมาก ใส่ได้เยอะมากโอ้ อันนี้เราก็เปิดได้ มีกล้องออกมาอีกอันนึง เราก็จะไป ทดสอบกันทดสอบกระเป๋าโยนออกมาไปรถ
อะไรครับเนี่ย
นี่นะครับคือจำนวนคือเราจะทดสอบจาก เวทที่มีทั้งหมดในห้องไม่ว่าจะเป็นของผมเองหรือของของใครก็ตามที่ฝากไว้โดยที่เราแรนดอมเราบอกแล้วว่าเราจะทดสอบว่าจริงๆแล้วว่ามันโอ้ ว่ามันต่างกันจริงไหมอันนี้ เราจะดูว่า เออแรนดอมเดี๋ยวเราจะเอาแท็กแมน กดอ่ะ
พี่ปีนพี่มาเดินเล่นแถวนี้เลย
เอาละครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ มาทดสอบกันแล้วว่าเวทแต่ละยี่ห้อมันต่างกัน จริงหรือเปล่า เดี๋ยวพอถ่ายนี้พอกลับไปตัดนะกูจะแบบเซ็ง
ทำไมกูไม่ถ่ายดีๆวะ
แบบเหี้ยเลย เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบดูนะครับว่า ตามข้อพิสูจน์ของเราว่าเวทแต่ละอันนั้นมันแตกต่างกันจริงหรือเปล่าปีเก่าปีใหม่หรืออะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีเวทที่เขาว่าแบบว่าเหมาะกับนักพนันนะอะไรอย่างนี้อันนี้เราก็จะผมไม่ตีเองผมก็จะให้ตัวแทนที่คิดว่าจะ ตีพยายามตีสุดชีวิตของเขาเพื่อจะได้มาวัดค่าสปินแบบเพียวๆและแน่นอนที่สุดของเขาตีว่าเราแบบว่า บี เอ็น Golfer เราตีแล้วมันจะได้ประมาณนี้ขอเชิญน้องอิงซ่านะฮะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมครับผม
แต่ฝั่งนี้พี่ไม่เล่นน่ะ
อ๋อ ให้มันอุ่นตัวเนี้ยโอเค
โอเคครับ
อะไร
ว่า นี่ผมดูรายการอะไรครับเนี่ย เราใช่อยู่ในฝั่ง
จากการทดลองนะครับก็คือผลสรุปก็คือ เรื่องเก่าใหม่เนี่ย ไม่เกี่ยวไม่มีผล แล้วก็เรื่องหลอบแล้วไปไปแล้วจริงๆ เนี่ย
อืม
หลอบนี้ก็ไม่มีผล เท่าไหร่ต่อค่าต่อการต่อการที่เกิดอัตราสปริงขึ้นมา ถามน้องน้องอิงน้องอิงก็จะน้องอิงจะสัมผัสได้ว่าน้องอิงเป็นคนตีเยอะน้องอิงจะสัมผัสสิ่งหนึ่งที่ต่างของแต่ละยี่ห้อก็คือเรื่องเรื่อง feel
อ่า feeling ใช่ feeling
เรื่องเข้าลูก
การเข้าลูกอะไรเงี้ย
ใช่ จากที่จากที่ผมดูแต่ครับผมพอผมเป็นคนตีดูเครื่อง TrackMan จะขึ้นแค่ ball speed กับกับ spin rate ที่ผมจะสังเกตในในในมุมของผมก็คือว่าในแต่ละอันจะมีความต่างในแง่ของ
อือฮึ
flight ball ที่ออกไปโด่งต่ำ
อ่า ใช่
ใช่ที่ผมเองว่าหยิบอันนี้มาอันนี้ก็โด่งต่ำแล้วถ้าเป็นน้องอิงนี่ก็คือจะแบบรู้สึกว่า น้องอิงเป็นไงชอบอยู่คนเดียว
ใช่
ก็จะเป็นน้องอิงก็จะแบบ
อะไรเนี่ย
น้องอิงก็จะรู้สึกว่ามัน feel ที่ต่างแตกต่างกัน อันนี้คือค่าที่เยอะสุด อันนี้คือ Titleist S M S M เจ็ด ก็จะได้ หกพันเก้า อันนี้
โซนห้าแปด
โซนของ ห้าสิบแปด
อ่าฮะ
ผู้ชนะของเราคือ spin เวท คือเวทโกง หกพันเก้า สี่นะสังเกตดู ห้าสิบหก กับ หกสิบ เนี่ย ก็ต่างกันเกือบพัน แต่อันนี้เรามีเรามี ห้าสิบแปด แค่สองอันนะครับเรา random มาก็จะเป็น เอส เอ็ม เจ็ด หกพันหนึ่ง นะจะไล่กัน
อืม
ห่างแค่นี้ แต่อันนี้คือเป็นเวทที่แบบผิดกฎแล้ว ตอนนี้เป็นเป็นร่องอยู่ อันนี้ก็ให้ spin เยอะ แต่คราวนี้ถ้าถ้าเราถ้าเราคุยนี้เป็นสาระ ต่อให้เป็นร่อง U เนี่ย มันก็เพิ่มกว่ากัน
มันนิดเดียว
แค่นิดเดียว อันนี้น่าสนใจมาก อันนี้คือ Callaway จอที่เป็นจอตัวที่ไม่ forged
อือฮึ
ที่เขาว่า forged คือปกติผมลองผมว่า forged มันดี แต่ว่ากลายเป็นว่าตัวไม่ forged ให้ spin ที่เยอะกว่า ซึ่งผมว่ามัน
แต่จริงๆแล้วมันก็ดูไม่ต่างกันเยอะนะพี่
มันสองร้อย ก็ก็ไม่ต่างกันเยอะแต่ว่าสองร้อยกว่า
ว่า
แต่มันก็น่าน่าแปลกใจเพราะ forged ไม่ forged มันคือราคามันต่างกัน แล้วพอ forged แล้วมันเท่กว่า
อ่า
ห้าสิบสองตัวที่เยอะสุดก็คือ เป็น Apex
เอเปก
เป็นอยู่ในชุดเหล็กของ Apex เป็นห้าสิบสอง ซึ่งอันนี้อ่านดูอันนี้เป็น Apex เป็นเหล็กออกมาปุ๊บแต่ พออันนี้เป็นเหล็กที่มันไม่ถูกกด ก็ ดันน้อยกว่าเลยครับ ใช่แต่ทีนี้เรามาดูเรื่องที่เราจะพิสูจน์กันก็คืออย่างไอกีฬานี่เวทญี่ปุ่นก็ดันก็ได้น้อยสุดทีนี้เราจะดูว่าที่เราบอกว่าเวทเก่าเวทใหม่ ลองดูถ้าเราดูภาพรวมทั้งหมด มันจะมีเวทที่มัน อายุต่างกันห้าปีสิบปี
อืม
หรืออยู่ใน rate นั้น ประมาณยี่สิบอันเนี่ย ไม่ต่างกันเลย ไม่ว่าจะอันใหม่หรืออันเก่า จะใส่ก้านแข็งก้านน้อยอย่างก้านอันนี้เป็นเวทผมเนี่ยห้าสิบสอง คือใส่ก้านแบบ Dynamic Go X ร้อยอันนี้ฮอห้าสิบแปดใส่ Project X เจ็ดจุดศูนย์ คือก้านแข็งมาก
อือฮึ
อันนี้ก้านเวทผมจะค่อนข้างก้านแข็ง แต่ถ้าคนอื่นมันจะเป็นก้าน S ก้านนู่นนี่นั่น คือตัวเลขมันก็ ไม่ต่างกันมาก คือมันจะมีรุ่นหนึ่งก็จะเก่าหน่อย อันนี้ไม่ได้บูลลี่ ต่อให้เก่า ต่อให้เก่าก็คือมันก็อยู่ rate เดียวกัน
อือฮึ
จะพูดว่า อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนถ้าไม่นับเรื่อง feel
อ่าใช่
ไม่นับไม่นับเรื่อง feel ว่าแบบ
ถ้าถ้าจะเปลี่ยนเหล็กเปลี่ยนวงตีดีกว่า
ใช่เปลี่ยนวงตี
ผมว่า ใช่
หรือว่าเราว่าว่าถ้าแบบว่าถ้าแบบถ้าแบบต้องการ feel วันนี้แบบยี่ห้อนี้อาจจะรู้สึกกระด้างอันนี้คือผมว่าอันนี้มัน make sense มากกว่าที่เรื่อง spin เพราะ spin เนี่ยมันมันน้อยกันมากนี่คือยังไม่มีอันไหนที่แบบโดดชนะแบบ
อ่าฉีกไปเลย
พุ่งขึ้นมาแบบ ฉีกพันกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละครับนี่ก็จบไปสำหรับวันนี้การทดลองของเราได้มีน้องอิงกับน้องเอิร์ธมา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเอ่อก็เริ่มกำหมัดแล้วเวลาเห็นพฤติกรรมผมทำอะไรบางอย่าง อะไรอย่างนั้น
ถ้าถ้าโปรเป็นทำอะไร แปลกๆก็ คิดซะว่าไม่เห็นแล้วกันนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
ไงก็ขอบคุณมากสวัสดีครับ
นะครับขอบคุณครับ โอเคต้องคิด เออ
ลี่เลย
เออ
รู้เลยอ่ะ